สวัสดีครับท่านผู้ชมนี้พบกับผมมิสเตอร์ทันเช่นเคยนะครับเราอยู่ในรายการ MCL Season สองนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นคู่ที่ห้าสิบสามนะครับ เป็นระหว่างคุณทอสกับคุณเปานะครับตอนนี้ก็ถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับใครจะเป็นผู้เข้าไปรอชิงคนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูการจัดตัวของฝั่งคุณทอสนะครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คาร์นะครับส่วนแบ็กซ้ายเป็นโรบิโตคาร์ลอสนะครับแบ็กขวาเป็นฮาเวียร์ซานาตินะครับ เซนเตอร์แบ็กครับเปาโลมานินี่ยืนคู่กับเดลิกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับเป็นปาติกเวียร่านะครับแล้วแบ็กปีกซ้ายนะครับจะเป็นไลออนกิกปีกขวาจะเป็นแบ็คแฮมครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นลุดกุลิตนะครับหน้าเป้าจะเป็นฟาโดตอเรสยืนคู่กับลูมิดิเก้นะครับเราจะไปดูการจัดตัวของฝั่งคุณเปานะครับมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์นะครับแล้วเซนเตอร์แบ็กสี่คนนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นมิลานสกิเนียตามด้วยฟันไดเลดิกแล้วฝั่งขวาจะเป็นเบคเคนบาเออร์นะครับแล้วส่วนมิดฟิลด์ตัวรับนะครับสองคนนะครับจะเป็นแฟรงค์ไลกาดยืนคู่กับกองเต้นะครับแล้วมิดฟิลด์ตัวกลางอีกหนึ่งคนนะครับจะเป็น พาวเวอร์เนตเวดนะครับแล้วมิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นรุดกุลิตนะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นลูมิดิเก้ยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับท่านผู้ชม ซึ่งทั้งสองคนก็ ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเขาได้ทำผลงานไว้ได้สุดยอดเลยนะท่านผู้ชมเป็นเกมที่สนุกมากๆครับโอเคครับเรามาเริ่มเกมเลยครับคุณทอสเป็นฝั่งได้คนได้เริ่มเคลียร์บอลนะครับบอลมาอยู่ที่เดลิกครับเดลิกเปิดยาวลูกนี้อ้าวจะให้ลูมิดิเก้ครับโอ้โหมีฟันได้นะครับเข้ามามงไว้ได้ครับลูกนี้แม่คุณทอสเริ่มทักทายด้วยลูกที่หวาดเสียวเลยนะครับจังหวะแรกนะครับบอลมาอยู่ที่แฟรงค์ไลกาดครับให้เนตเวดมาครับ เนเวดคืนให้ลุดกุลิตครับลุดกุลิตคืนให้แฟรงค์ไลกาดไปลูกนี้บอลยังอยู่ของฝั่งคุณเปานะท่านผู้ชมมาที่กองเต้ครับแล้วกองเต้ให้แฟรงค์ไลกาดก็ติดเดวิดแบ็คแฮมนะครับ แล้วยังไงครับลูกนี้ไหลไปให้ไลกิกแม่บอลยังไปเข้าทางครับบอลมาอยู่ที่ลุดกุลิตให้ลูมิเก้ลูกนี้แล้วแทงลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมเอ้าฟาโดตอเรสหลุดมาได้แล้วได้ยิงครับยิงลูกนี้โอ้โหมีนอยเออร์ครับโอ้โหเซฟไว้ครับจังหวะแรกครับดูครับ ฝั่งของคุณทอนนะครับเริ่ม เล่นด้วยเกมหนักๆแล้วครับท่านผู้ชม แล้วฝั่งคุณเปาจะสวนขึ้นมานะครับลูมิติเก้ลูกนี้ให้ลุดกุลิตยังไงครับกับลูมิติเก้ครับลูมิติเก้พลิกหนีลูกุลิตแล้วลูกุลิตลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมยิงลูกนี้โอ้โหโอลิเวอร์คานครับ โอ้โหเอาแล้วครับต่างคนต่าง แหมต่างคนต่างเริ่มเล่นลูกหวาดเสียวแล้วนะครับ โอ้โหได้โอกาสยิงคนละหนึ่งครั้งนะครับจอๆนะครับแต่ยังไม่เป็นประตูนะครับตอนนี้บอลอยู่ที่ฝั่งคุณทอนะท่านผู้ชมบอลมันอยู่ที่ปาติกเวียร่าครับให้ลูมิติเก้มาแล้วปาติกเวล่าลูกนี้ยังไงครับเหมือนจะชิปไปลูกนี้ลูมิติเก้อืไม่ถึงนะท่านผู้ชม โอ้ยถ้าจังหวะเมื่อกี้ได้มงกลับไปให้ฟาดูตอเลสนะครับมีเสียวแน่นอนครับท่านผู้ชมเอาละครับคุณเปาครับออกบอลมาให้ที่เดอะลิกครับ เดอะลิกครับจี้มาลูกนี้แล้วให้ไปที่กองเต้ครับ กองเต้ให้ไปลุดกุลิตครับ บอลมาอยู่ที่เนตเวดครับ กุลิตครับ ให้ที่กองเต้มาแล้วก็ติดกุลิตเหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วบอลมาอยู่ที่บัคเคนบาเออร์อ้าวแล้วบัคเคนบาเออร์ลูกนี้จ่ายไม่ดีครับติดฟาโดตอเลสครับจี้ขึ้นมาแล้วครับลูมิติเก้ครับฟาโดตอเลสครับดูครับจังหวะนี้ครับแล้ว ลูมิติเก้โอ้โหฟันได้ตามไม่ทันแล้วลูกนี้ยิงครับเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับคุณทอดครับโอ้โหเป็นความผิดพลาดของแบ็คเคนบาเออร์นะท่านผู้ชม โอ้โหดูครับเราไปดูความผิดพลาดครับแล้วทำให้ฟาโดตอเลสตัดบอลได้ครับแล้วทำให้ฟาโดตอเลสนะครับ ชิงนะครับ กับลูมิติเก้นะครับโอ้โห ชิง one two ครับเอาแล้วครับตอนนี้เกมเปิดแล้วครับท่านผู้ชม ฝั่งของคุณทอนนะครับขึ้นนำคุณเปาไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ บอลยังอยู่ที่ฝั่งคุณทอนครับตรงนี้เดอริกครับให้กุลิตมาครับแล้วบอลมาอยู่ที่ลูมิติเก้ครับ ลูมิติเก้ครับดูครับจังหวะนี้ลุดกุลิตให้ลูมิติเก้มาแล้วออกขวามาให้เดวิดเบ็คแฮมครับ เบ็คแฮมยังไงครับลูกนี้ไหลไปให้ลูกนี้โอ้โหมีนอยเออร์ครับโอ้โหออกมาปิดเสาแรกไว้ได้ครับดูครับดูจังหวะครับลูกนี้ก็หวาดเสียวอีกหนึ่งลูกครับลูมิติเก้ให้แบ็คแฮมมาครับดูครับ ดูเบ็คแฮมครับไปไปลูกนี้แล้วลูมิติเก้จะเปิดเข้าในครับโอ้โหนอยเออร์ออกมากลางเลยครับเอาแล้วครับลูกนี้คุณท็อปเริ่มบุกอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับท่านผู้ชม จะเป็นการเปิดมุมของฝั่งคุณทอนครับจะเป็นไลอันกิงครับจะเปิดมาลูกนี้ไลอันกิงเปิดไปลูกนี้ยังไงครับมีแบ็คเคนบาเออร์ครับออกมาแก้ตัวไว้ได้นะท่านผู้ชมโมสกัดออกมาได้แล้วบอลติดอยู่ที่ลูมิติเก้ของฝั่งอ้าวแล้วฮาเวียซานาติได้บอลครับ ลูมิติเก้ครับไหลให้ฮาเวียซานาติเปิดลูกนี้ก็ติดฟันไดครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาละครับคุณทอนครับบุกอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ยี่สิบแปดนาทีแล้วเบ็คแฮมเปิดมาครับโอ้โหแฟงไลกาต้องมงออกมาครับฮาเวียซานาติจะยิงเลยก็ติดกองเตะครับเอาแล้วครับตอนนี้บอลกลับอยู่ที่ฝั่งคุณเปาครับคริสเตียโนโรนัลโดให้ลูมิติเก้มาแล้วลูมิติเก้คืนมาให้โรนัลโดครับแล้วลูมิติเก้ไหลมาลูกนี้ยังไงครับหลุดแล้วครับท่านผู้ชมเดลิกตามไม่ทันแล้วลูมิติเก้ยังไงยิงลูกนี้โอ้ย อะไรครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ โอกาสทองแล้วนะครับของฝั่งคุณเปานะครับดูครับ โอ้โหหลุดมาแล้วน่าเสียดายจริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยครับ จังหวะลูกนี้นะครับโอ้โหเสียดายแทนเลยครับผม โอ้โหโอกาสตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับลูมิติเก้ครับผม ไม่เป็นไรครับเกมกลับมาเริ่มต่อครับบอลยังอยู่ที่ฝั่งคุณทอสครับ ปาติกเวล่าครับให้ลูมิติเก้มาแล้วให้ลุดกุลิตแทงให้ฟาโดตอเลสลูกนี้ยิงลูกนี้ยังไงเอ้าโอ้โหนอยเออร์ครับมาเซฟไว้ได้ครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โหคุณทอสก็พลาดโอกาสนะครับ พลาดโอกาสขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับดูครับจากฟาโดตอเลสครับนอยเออร์ครับโอ้โหบินสุดตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหแล้ว มิลานสกิเนียนะครับมาสกัดไปโดน ลูมิติเก้นะครับแล้วทำให้ไปได้ลูกตั้งเตะนะครับบอลเริ่มมาจากฝั่งของคุณเปาครับ แฟงไลกาดครับ จี้ไปลูกนี้แล้วให้เนตเวดเนตเวดแทงมาให้ลูมิติเก้ครับลูมิติเก้ให้คริสเตียโนโรนัลโดก็ติดเปาโลเมนี่ครับ แล้วบอลมาอยู่ที่ไลอันกิกครับไลอันกิกเปิดมาให้ฟาโดตอเลสเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมดูครับจังหวะนี้เขาทำมาแล้วนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายสำหรับคุณทอนนะครับท่านผู้ชม แล้วมาแบนบอลมาอยู่ที่ฝั่งคุณเปานะครับ ลุกุลิตครับ บนไปหนึ่งทีครับลุกุลิตแล้วให้แฟงไลกาดมาลูกนี้ให้ลูมิติเก้พลิกมาลูกนี้แมติเดลิกครับเอ้าโอ้โหแล้วฟาวครับท่านผู้ชม เดลิกครับไปทำฟาวลูมิติเก้ครับดูครับเนตเวดต้องเข้ามาคุยกับกรรมการแล้วครับดูครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โหต้องดักไว้นะครับเพราะว่าลูมิติเก้ที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ โกงที่สุดเลยนะครับเอาแล้วครับรุดกุลิตนะครับจะเป็นคนยิงฟรีคิกยิงไปลูกนี้เอ้ายังไงท่านผู้ชมโอ้โหเหมือนบอลจะไม่แรงนะครับ โอ้โหเหมือนบอลมุดนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเปาโลมารินี่ครับมาดักไว้แล้วแต่ไม่ได้แล้วเอาแล้วครับตอนนี้คุณเปาก็ตีเสมอขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเกมเริ่มเปิดแล้วลูมิติเก้ลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมโอ้โหมีฟันไดครับเข้ามาดักไว้ได้ครับเอาแล้วครับทั้งสองคนครับเริ่มโชว์ฝีไม้ลายมือออกมาแล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่าในช่วงครึ่งแรกนะครับใครมีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดนะครับเพราะว่าจะเป็นเกมที่ได้เปรียบนะครับช่วงครึ่งเวลาแรกครับแล้วคริสเตียโนโรนัลโดติดปาติกเวล่าแล้วดูแล้วบังครับโรนัลโดบังครับไม่แล้วให้ลูกนี้ไปติดลูกุลิตครับแล้วโรนัลโดให้เนตเวดก็ติดเดลิกอีกครับดูครับโอ้โหแล้วจบครึ่งแรกเลยครับท่านผู้ชม โอ้ดูครับการครองบอลก็ระหว่าง สี่สิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบสาม นะครับการครองบอลนี่ฝั่งคุณเปาจะดูดีกว่านะครับท่านผู้ชมโอเคครับเรามาเริ่มเกมในครึ่งหลังครับ คุณเปานะครับได้เป็นคนเคลียร์บอลกันครับบอลอยู่ที่แฟรงค์ไลการให้เนตเวดนะครับ เนตเวดคือมาให้กองเต้ลูกนี้แล้วยังไงเหมือนโอ้โหจะให้เผื่อไปหน่อยครับแล้วฟาโดตอเรสครับมาแล้วครับท่านผู้ชมทิ้งกับไลแอนกิกไลแอนกิกให้ลูมิติเก้แล้วก็ไปติดลูกุลิของฝั่งคุณเปาแล้วลูกุลิของฝั่งคุณทอสได้บอลให้ปาติกเวล่ามา แล้วให้ลูมิติเก้ครับฟาโดตอเรสแล้วฟาโดตอเรสให้ลูมิติเก้ลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม ดูครับจังหวะวันทูของคุณทอสนะครับน่ากลัวจริงๆนะครับดูครับลูมิติเก้ครับโอ้โหสองลูกแล้วครับ ดูครับบอลเริ่มมาจากไลอันกิกแล้วก็ไหลมาให้ฟาโดตอเรสฟาโดตอเรสตอเรสนะครับพลิกมาให้ลูมิติเก้ครับแล้วลูกนี้ทำให้เข้าไปเลยนะครับเอาแล้วครับเกมเปิดอีกหนึ่งอย่างแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมจะรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับเราจะแข่งแค่นัดเดียวนะท่านผู้ชมเราจะวัดฝีมือไปเลยนะครับ ตอนนี้คุณทอสก็นำคุณเปาอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม เรามาชมเกมกันต่อเลยครับบอลอยู่ที่ฝั่งคุณเปาครับ ลุดกุลิตครับให้ลูมิติเก้มาลูมิติเก้พลิกลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมโอ้ไม่ยิงครับลูกนี้เอ้าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นเดลิกหรือเปล่านะครับหรือเปาโลมารินี่ครับที่เอาโรนัลโดไม่ทันนะครับดูครับจังหวะแรกนะครับ เราผมก็คิดว่า ลูมิติเก้จะยิงแล้วนะครับดูครับจังหวะพลิกมาครับแล้วไหลให้มาโรนัลโดครับโอ้โหมีทั้งไวนะครับแล้วทั้งแข็งแกร่งด้วยครับเอาแล้วครับตอนนี้คุณเปาก็ไม่ยอมนะครับ ตอนนี้เกมอยู่ที่เสมออยู่ที่สองประตูต่อสองนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วลูกนี้หลุดโอ้โหลูมิติเก้ครับแหม ลูกนี้ฝั่งคุณทอสจะฉวยโอกาสของคุณเปานะครับเปิดมาครับลูมิติเก้ล้ำหน้าครับ บอลอยู่ที่ฝั่งคุณเปานะครับนอยเออร์ครับ ไหลบอลมาให้แบ็คเคนเบลเออร์ครับ แล้วไปให้แฟรงค์ไลกาดลูกนี้ เน็ตเวทชิงมาให้ลุดกุลิตครับแล้วลุดกุลิตครึ่งหนึ่งสองแล้วกลับมาให้ที่กองเต้ครับกองเต้ไหลไปให้แฟรงค์ไลกาดลูกนี้แฟรงค์ไลกาดแม่จะให้โรนัลโดครับติดครับอ้าวแล้วเป็นจะเป็นเกมสวนกลับของฝั่งคุณทอนครับ ลูมิดิเก้ครับกับฟาโดตอเรสครับดูครับเขาจะเล่นสไตล์นี้ตลอดนะครับสำหรับคุณทอนครับ หนึ่งสองครับกับลูมิดิเก้กับฟาโดตอเรสแล้วให้มาฟาโดตอเรสลูกนี้เดอะลิกแม่ดักทางไว้ได้ครับบอลกลับมาอยู่ที่ฝั่งคุณเปาครับ แฟรงค์ไลกาดครับลูกนี้ ให้ลุดกุลิตไปแล้วลุดกุลิตไปเสียบอลให้ปาติกเวล่าครับแล้วลูมิดิเก้ครับให้ฟาโดตอเรสฟาโดตอเรสรอปาติกเวล่าแล้วไหลไปครับลูมิดิเก้ฟาโดตอเรสครับดูครับจังหวะนี้ยังไงครับท่านผู้ชมจะได้ยิงไหมฟาโดตอเรสจังหวะคุกคิกหน้าประตูครับหนึ่งสองเอ้าแล้วลูกนี้ยังไงครับโอ้โหยังยังรอดตัวไปนะครับจังหวะนี้ไม่เตะทิ้งด้วยนะครับเล่นหน้าประตูได้หวาดเสียวจริงๆนะครับ บอลกลับไปอยู่ที่ฝั่งคุณเปาเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ผ่านมา หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับหกสิบเจ็ดนาทีแล้วนะผู้ชมเกมก็ผ่านมาอ้าวแล้วลูกนี้ลูมิดิเก้จะพลิกนี่มีติดเดลิกครับเดลิกมาบังไว้ได้นะผู้ชมแล้วปาติกเวล่าให้ลูมิดิเก้มาแล้วจะสวนเร็วเลยนะครับโอ้โหลูกนี้เดลิกต้องไหลบอลกลับคืนไปให้ที่น้อยเออนะครับ ซิทากิเนียครับ แล้วบอลมันอยู่ที่แฟรงค์ไลกาดลุดกุลิตครับ ไหลมาให้ที่กองเต้ครับกองเต้ให้แฟรงค์ไลกาดไปลูกนี้แล้วแทงให้ลูมิดิเก้ไปครับแล้วลูมิดิเก้พลิกได้เลยครับท่านผู้ชมดูครับจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดจะยิงยังไงครับมีเปาโลมานี่แล้วยิงโอ้ชนเสาครับโอ้อะไรครับนี่โอ้จังหวะ แม่ไม่มีใครเอาโรนัลโดอยู่แล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหน่าเสียดายครับดูครับโอกาสของคุณเปานะครับวันนี้เยอะจริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นประตูนะครับท่านผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะครับเอาแล้วครับแล้วบอลนะครับกลับมาอยู่โอ้โหแล้วฟาวเลยครับลูกนี้เหมือน เดอะลิกนะครับจะไปทำฟาวไลอันกิกหรือเปล่านะท่านผู้ชม โอ้ยไลอันกิกนะครับโทษทีนะครับไปทำฟาวครับเนตเวดครับลูกนี้โอ้โหเข้าทั้งตัวเลยครับโถมเข้าทั้งตัวเลยนะท่านผู้ชม เอาแล้วครับดูมันจะมีลูกฟรีคิกนะครับลูกุลิตนะครับซึ่งเขาเคยทำได้มาแล้วในครึ่งแรกลูกุลิตไหลมาให้เนตเวดยิงลูกนี้โอ้โหดูครับ จังหวะของฝั่งคุณเปานะครับวันนี้โอกาสยิงเยอะจริงๆครับแต่โอ้โหไม่มีดวงหรือเปล่าครับท่านผู้ชม จังหวะนี้โอ้โห น่าเสียดายเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เกมเริ่มมาอยู่ที่ฝั่งคุณทอนครับปาติกเวล่าครับให้ลุดกุลิตมา คืนมาให้ปาติกเวล่าครับแล้วให้ลุดกุลิตมาแทงให้ลูมิติเก้ลูกนี้พลิกแล้วจะให้ฟาโดตอเลสครับมีแบ็คเคนบาเออร์มาดักไว้ได้ครับบอลอยู่ที่กองเต้ครับ คุณเปาครับจะขึ้นเกมฝั่งกองเต้แล้วกองเต้ไปติดครับไลอันกิกครับเอายังไงครับเอาไปปั๊มกับไอ้แบ็คเคนบาเออร์นะครับแล้วก็กองเต้ได้บอลมาครับแล้วบอลกับลูกุลิต กองเต้ลูกนี้โรนัลโดครับให้ลูมิติเก้ดูครับจังหวะของคุณเปานะครับวันนี้ของคุณเปาจังหวะเอ้าแล้วโอลิเวอร์คานยังไงครับท่านผู้ชมโอ้โหดูครับดูความนิ่งครับดูความนิ่งของคุณทอนนะครับเล่นจังหวะหนึ่งสองหน้าประตูได้สุดยอดเลยนะครับ แล้วฮาเวียร์ซานาติครับไหลมาลูกนี้ให้ฟาโดตอเรสแล้วลูมิเก้ไม่ไปเองครับให้ฟาโดตอเรสครับดูครับจอจอลูกนี้โอ้ยท่านผู้ชมอะไรครับนี่ โอ้โหจังหวะนี้ โอ้โหแต่ละคนสองคนนี้โอกาสนะครับเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่เป็นประตูปิดกล่องสำหรับคุณทอสนะครับ คุณทอสยังทำประตูขึ้นนำไม่ได้นะท่านผู้ชมเอาละครับต่างคนก็ต่างยังใช้ฝีมือกันอยู่ครับผู้ก็ยังเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองครับแล้วลูมิติเก้ลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมนี่ฮาเวียร์ซานาติครับเข้ามาได้แล้วลุดกุลิตครับ ไหลมาให้ปาติกเวล่าครับไหลมาที่ลูมิติเก้ฟานันโดตอเรสเดลิกไม่ยอมแล้วท่านผู้ชมตอนนี้บอลนะทดเวลาสองนาทีนะครับจะจบ ในครึ่งสองแล้วน่าจะมีการต่อเวลาหรือเปล่าครับลูกนี้โรนัลโดแมนไหลไม่ติดเปาโลเมนี่ครับแล้วโรนัลโดครับดูครับโอ้โหแล้วก็ติดเหมือนกันครับท่านผู้ชมปาติกเวลาไหลไปแล้วจบเวลาเลยครับท่านผู้ชม จะมีการต่อเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูเกมกันเลยนะครับ การครองบอลก็ไม่หนีห่างกันเท่าไหร่นะครับ เอาละครับเรามาชมเกมนะครับว่าจะคอแห้งนิดนึงนะครับท่านผู้ชม มันจริงๆครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้บอลมาอยู่ที่ฝั่งคุณทอดดับไหลมาให้ฟอร์โดตอเรสครับโอ้โหมีเดลิกครับเข้าเอาแล้วนอยเออร์ลูกนี้ยังไงครับอือหือเหมือนจะไม่เข้าใจกับเดลิกนะครับท่านผู้ชมเอาละครับเรามาชมช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับในช่วงครึ่งแรกนะท่านผู้ชม ลูมิติเก้ครับให้ลุดกุลิตมาลูกนี้ให้ฟานันโดตอเรสลุดกุลิตยังไงก็ก็ไปติดฟันไดครับฟันไดออกมาได้แล้วฝั่งคุณเปาครับจะสวนกลับเลยครับท่านผู้ชมฟานันโดตอเรสดูครับโรนัลโดครับ ลูกนี้พลิกหลบปาติกเวล่าได้แล้วให้เอ็มบัปเป้เหมือนเอ็มบัปเป้จะลงมาแทนลูมิติเก้ด้วยนะท่านผู้ชม ในช่วง ไอ้ทดเวลาครึ่งแรกนะครับ ไม่ใช่ช่วงทดเวลาครับช่วงต่อเวลาครึ่งแรกครับต้องขออภัยทีครับช่วงคอแห้งครับอาจจะพูด พันกันไปนะครับท่านผู้ชมบอลมาอยู่ที่ฝั่งคุณเตาคุณเปาครับแฝงรายการให้โรนัลโดมาแล้วเอ็มบัปเป้ลูกนี้ยังไงเหมือนจะรอพลิกครับเอ็มบัปเป้อือหือนี่ เหมือนเปาโลเมนี่ครับดักไว้ได้นะท่านผู้ชมแล้วบอลอยู่ที่แฟงไลกาดครับให้โรเลนโดมาลูกนี้แล้วเอ็มบัปเป้ลูกนี้ยังไงครับพลิกโอ้โหดูครับประกบซองครับทางปาติกเวล่าแล้วเดลิกครับแล้วฝั่งคุณก็ออกบอลไว้ไม่ได้เหมือนกันครับฝั่งคุณทอสเพราะว่าตอนนี้ฝั่งคุณเปาก็กดดันอยู่ครับบอลกลับมาอยู่ที่ฝั่งคุณทอสครับดูครับตอนนี้คุณเปาไม่ยอมให้เล่นจังหวะ หนึ่งสอง แล้วท่านผู้ชมจะจบช่วงเวลา ทดเวลา ต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกโรนัลโดยิงลูกนี้ โอ้โหท่านผู้ชมดูครับโอ้โหแล้วจบเวลาจบครึ่งแรกไปเลยครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับดูครับการครองบอลคุณเปาครับจะดูดีกว่านะครับ สี่สิบห้าต่อห้าสิบห้านะท่านผู้ชม ส่วนการยิงนี่ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับเข้ากรอบห้าครั้งเท่ากันเลยนะครับ แล้วเหมือนฝั่งคุณทอนนะครับจะถอดลูมิถอดฟาร์นันโดตอเรสออกนะครับท่านผู้ชมแล้วส่งเอ็มบัปเป้ลงมานะครับถ้าไม่จำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านะครับถอดฟาโดตอเลสออกนะครับฝั่งคุณทอนนะครับแล้วส่งเอ็มบัปเป้ลงมานะท่านผู้ชม จะมีการยิงจุดโทษหรือเปล่านะครับ ต่อเวลานะครับครึ่ง หลังนะครับกำลังเริ่มเกมแล้วท่านผู้ชมเรามาชมช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังกันต่อเลยครับเนตเวดให้แฟงไลกาดไปลูกนี้ก็ติดปาติกเวล่าครับ แล้วบอลมาอยู่ที่ลุกุลิตครับให้มาก็ดูลูกนี้เอ็มอืมเอ็มบัปเป้ครับล้ำหน้าครับจังหวะลูมินิเก้พลิกให้แล้วแทงนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาแล้วครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครนะครับเป็นคู่แรกในซีซั่นเรานะครับที่ถึงกับต่อเวลาพิเศษนะท่านผู้ชม ถึงต่างคนต่างก็ใช้โอกาสเยอะสมพอสมควรครับแล้วลูมินิเก้ลูกนี้ติดฟันไดครับแล้วฟันไดไหลมาให้สกิเนียครับสกิเนียไหลมาให้ลุดกุลิตครับบอลยังอยู่ที่ฝั่งคุณเปานะครับ กองเต้พลิกหนีปฏิเวล่าแล้วให้เอ็มบัปเป้ไปลูกนี้พลิกเอ็มบัปเป้ให้โรนลโดครับดูโรนลโดยิงจังหวะ ดูครับ จังหวะยิงของคุณเปานี่เยอะพอสมควรนะท่านผู้ชมแต่ยังไม่เป็นประตูนะครับดูครับเอ็มบัปเป้พลิกหนีเปาโลมานี่มาแล้วสวยแล้วโรนลโดยิงโอ้โหเหินไปนะครับ แต่ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของฝั่งคุณเปานะครับ ลูกนี้เนตเวดเปิดมุมมาลูกนี้ลุดเอ็มบัปเป้โคกออกมาได้ครับและแบ็คเคนเบลเออร์ก็ติดลุกุลิตครับเอาแล้วครับลูกนี้ ลูมิดิเก้ของฝั่งคุณทอสครับก็ลุกุลิตครับดูครับต่างคนต่างเหนื่อยแล้วครับไม่มีแรงครับบอลไปติดมิลานสกิเนียครับ เนตเวดได้บอลมาให้คริสเตียโนโรนัลโดครับไหลมาให้ลุกุลิตครับบอลอยู่ที่ฝั่งคุณเปาแล้วให้เอ็มบัปเป้มาลูกนี้พลิกได้ไหมท่านผู้ชมดูพลิกได้ครับแล้วยังไงครับยิงไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหจกกัดยิงไปติดเลยครับดูครับโอ้โหดูครับจังหวะของเอ้าแล้วบอลยังอยู่ที่กองเต้ครับคุณเปายังบุกต่อเนื่องครับคุณทอสครับไล่แย่งบอลได้ครับ บอลมาอยู่ที่ลูมิดิเก้ครับให้เอ็มบัปเป้ลูมิดิเก้จะหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมลูกนี้เอายังไงครับท่านผู้ชมเอ็มบัปเป้หลุดไปลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้โหปิดกล่องเลยครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายนะครับคุณทอสนะครับ ทำคมกว่านะครับท่านผู้ชมยิงได้คมกว่านะครับโอ้โหทดเวลาไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนาทีครับดูจังหวะลูกนี้ครับโอ้โหดูครับปั่นไปลูกนี้ นอยเออร์ออกมาไม่ทันแล้วนะครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับเกมนี้มีดราม่าจริงโอ้โหแล้วจบเลยครับท่านผู้ชม ทำให้คู่นี้นะครับคุณทอนนะครับชนะคุณเปาไปด้วยต่อเวลาพิเศษนะครับสามประตูต่อสองนะท่านผู้ชมทำให้คุณทอนนะครับต้องไป รอเข้าชิงเป็นคนแรกนะครับรอคู่ระหว่างคุณ กาโก้นะครับท่านผู้ชมกับ คุณก้านะครับโอ้โหเดี๋ยวเราจบกันไว้ที่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงครับสวัสดีครับ